ยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับอาหารธรรมดาแต่เปี่ยม ด้วยคุณค่าที่สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพของผู้สูงอายุได้อย่างน่าทึ่งโดยเฉพาะผู้ที่ต้องการรักษาความแข็งแรงความจำและความสดใสของร่างกายให้ยืนยาวไปถึงวัย 70 80 หรือแม้แต่เกิน 90 ปี หลายคนอาจไม่รู้ว่าแค่การเริ่มต้นวันด้วยอาหารที่ถูกต้องก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลได้ไม่ใช่แค่อิ่มท้องแต่ยังช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานดีสมองปลอดโปร่งและระบบเผาผลาญกลับมาทำงานเต็มประสิทธิภาพโดยไม่ต้องพึ่งพายาหรือวิตามินราคาแพง ในวิดีโอนี้คุณจะได้พบกับอาหารพื้นฐานเช่นไข่บลูเบอร์รี่ป่าหรือแม้แต่เมล็ดเชียที่ไม่เพียงแต่กินง่ายย่อยง่ายและปลอดภัยสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการเคี้ยวหรือกลืนแต่ยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายและสมองอย่างลึกซึ้ง เราจะอธิบายให้คุณเห็นว่าทำไมอาหารบางอย่างถึงช่วยลดการอักเสบเสริมสร้างความจำและฟื้นฟูพลังของคุณได้อย่างแท้จริงพร้อมแนะนำวิธีการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆโดยไม่ซับซ้อน อาหารเช้าสำหรับผู้สูงอายุควรเน้นสุขภาพหัวใจแต่หนึ่งในตัวเลือกที่แย่ที่สุดสำหรับผู้สูงอายุคือข้าวโอ๊ตสำเร็จรูปชนิดซอง เหตุผลนั้นง่ายมากข้าวโอ๊ตเหล่านี้ผ่านการแปรรูปมาอย่างหนัก ซึ่งหมายความว่าเมล็ดข้าวโอ๊ตถูกย่อยจนละเอียดร่างกายจะดูดซึมเร็วทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงภายในไม่กี่นาทีในแต่ละซองมีน้ำตาลมากกว่า 18 กรัมและยังมีมอลโทเดกตรินคาร์โบไฮเดรตที่ทำให้ระดับอินซูลินพุ่งเร็วกว่าเดิม เมื่อรับประทานสิ่งนี้ในตอนเช้าร่างกายจะรู้สึกเหมือนอยู่ในภาวะเครียดน้ำตาลและอินซูลินพุ่งสูงภายใน1หรือ2ชั่วโมงทุกอย่างก็พังคุณจะเหนื่อยอ่อนแรงและหิวกว่าเดิมผู้สูงวัยควรหลีกเลี่ยงวงจรนี้ให้มากที่สุดงานวิจัยในอเมริกา Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่ทานอาหารเช้าแบบน้ำตาลสูงมีการอักเสบเพิ่มขึ้น 47% เป็นเวลา 6 ชั่วโมงนั่นหมายถึงอันตรายยังคงอยู่หลังจากกินไปแล้วที่แย่กว่านั้นคือโอกาสเสี่ยงภาวะดื้อต่ออินซูลินสูงขึ้น 40% โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ความไวต่ออินซูลินลดลงแล้วนี่คือเส้นทางตรงไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่ 2 ถ้าชอบข้าวโอ๊ตจริงๆควรเลือกข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ดแบบ steel cut แล้ว ทำเองที่บ้านแช่ข้ามคืนค่อยๆต้มและอย่าเติมน้ำตาลเลยดีกว่าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานที่เสถียร อย่างที่ 3 โยเกิร์ตรสหวานในถ้วยที่โฆษณาว่าเพื่อสุขภาพ ให้แคลเซียมโปรไบโอติกและเริ่มวันใหม่อย่างดี แต่จริงๆแล้วโยเกิร์ตรสหวานเหล่านี้คือกับดักสำหรับผู้สูงอายุถ้วยเล็กๆนี้มีน้ำตาลมากกว่าช็อกโกแลตบาร์ด้วยซ้ำในบางยี่ห้อมีน้ำตาลสูงถึง 22 กรัมหรือมากกว่า 5 ช้อนชาไม่ใช่แค่น้ำตาลเท่านั้นแต่ยังมีผงข้นสารแต่งกลิ่นสารให้ความหวานเทียมและสีผสมอาหารซึ่งกระตุ้นการอักเสบ และรบกวนระบบทางเดินอาหารงานวิจัยจาก Journal of Gerontology พบว่าผู้สูงอายุที่กินโยเกิร์ตน้ำตาลสูงในมื้อเช้ามีสารอักเสบอย่าง CRP และ IL-6 เพิ่มขึ้น 34% ในเวลาเพียง 2 ชั่วโมงการอักเสบแบบนี้ไม่เพียงทำให้ปวดแต่ยังทำลายเนื้อเยื่อและภูมิคุ้มกัน และยังเกี่ยวข้องกับการเสื่อมของกล้ามเนื้อ และสมองเร็วยิ่งขึ้นแม้แต่โยเกิร์ตไขมันต่ำก็หลอกลวง เพราะมักเติมน้ำตาลแทนที่ไขมันคอวอเลือกโยเกิร์ตแบบกรีกไม่ปรุงแต่งแล้ว เติมอบเชย หรือผลไม้สดเอาเองจะได้โปรตีน และโปรไบโอติก ครบถ้วนโดยไม่ต้องเสี่ยงกับน้ำตาลสูงการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนี้ช่วยปกป้องน้ำตาลในเลือดพลังงานและสมองในยามเช้าได้มาก อันดับ 2 ตำนานเรื่องซีเรียลอาหารเช้าที่ผู้สูงอายุในไทย อย่างคุณลุงประสิทธิ์มักเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ ทั้งที่จริง ๆ แล้วซีเรียลส่วนใหญ่ผ่านการแปรรูปอย่างหนักมีน้ำตาลสูง และสารอาหารน้อยแม้แต่ซีเรียลที่ติดฉลากว่า whole grain รำข้าว หรือไฟเบอร์สูงแท้จริงแล้ว ข้างในคือแป้งที่ย่อยง่าย และน้ำตาลซ่อนอยู่เมื่อเติมวิตามินสังเคราะห์น้ำตาลและสารเคมีก็กลายเป็นอาหารที่ดันน้ำตาลในเลือดขึ้นโดยไม่ให้ประโยชน์แท้จริง การรับประทานซีเรียลแปรรูปเพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ถึง 21%โดยเฉพาะในผู้สูงอายุงานวิจัยใน British Medical Journal และอีกงานศึกษาจากกลุ่มพยาบาลชี้ว่าผู้ที่กินซีเรียลเป็นอาหารเช้ามีโอกาสลงพุงหลังอายุ 60 มากขึ้น 36% ไขมันหน้าท้องมีฮอร์โมนแฝงสร้างสารอักเสบที่ทำลายกล้ามเนื้อ และเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองทุกครั้งที่คุณเทนมลงถ้วยซีเรียลจึงเริ่มวันใหม่ดอไวสารเคมีที่ทำให้ระบบเผาผลาญเสียสมานำไปสู่โรคเรื้อรังบ่อย ครั้งที่ซีเรียลเหล่านี้โฆษณาว่าไม่มีน้ำตาลแต่กลับเติมมอนหรือเข้มข้นน้ำผลไม้แทน ซึ่งส่งผลเสียเช่นกันที่สำคัญผู้สูงอายุที่มีปัญหาฟันมักเลือกกินซีเรียลเพราะนิ่มแต่สบายชั่วคราวกลับทำร้ายสุขภาพระยะยาวทางเลือกที่ดีกว่าคืออาหารเช้าที่สมดุลน้ำตาลลดการอักเสบ และรักษาความแข็งแรงถ้าคุณกำลังหาอาหารเช้าที่สะดวกและดีซีเรียลไม่ใช่คำตอบเลย อันดับหนึ่งความผิดพลาดที่ยังพบมากในผู้สูงวัยในไทย คือขนมปังขาวกับแยม หรือมาการีนดูเหมือน ไม่เป็นไรรวดเร็วราคาถูกแต่ก่อน 9 โมงเช้าอาหารชุดนี้ทำลายกล้ามเนื้อสมอง และระบบเผาผลาญขนาดแท้ขนมปังขาวทำจากแป้งขัดขาว ไม่มีเส้นใยหรือแร่ธาตุที่ช่วยย่อยกินแล้วน้ำตาลพุ่งเหมือนดื่มน้ำอัดลมใส่ มาการีนที่มีน้ำมันพืชอุตสาหกรรมยิ่งเพิ่มภาระออกซิเดชันและอักเสบยิ่งโปรแยมเข้าไปก็เหมือนกินน้ำตาลเข้มข้นบนฟองน้ำไขมัน งานวิจัยใน American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้สูงอายุที่กินขนมปังขาวกับไขมันทรานบ่อย มีโอกาสสมองเสื่อม ใน 5 ปีข้างหน้าสูงขึ้น 48%และอีกงานใน European Journal of Endocrinology พบว่าระดับอินซูลินในผู้สูงวัยที่กินอาหารแบบนี้ลดลง 34%ไม่เพียงแต่ทำให้พลังงานตกแต่ยังอ่อนแอระบบภูมิคุ้มกันทำให้กล้ามเนื้อฝ่อลงและผนังหลอดเลือดเสื่อมแม้ไม่รู้สึกร่างกายก็รับรู้ผลกระทบนี้ ดังนั้นถ้าอยากคงความแข็งแรงและอิสระขนมปังขาวกับมาการีน และแยมคืออาหารเช้าที่ควรหลีกเลี่ยงแม้จะยังมีเสิร์ฟในบ้านพักผู้สูงอายุหรือบ้านทั่วไทย ทีนี้เรามาพูดถึงอาหารเช้า 4 อย่างที่ผู้สูงอายุควรทานทุกวัน นอกจากจะดีต่อสุขภาพ ยังช่วยลดการอักเสบ เพิ่มพลังปกป้องกล้ามเนื้อ และบำรุงสมองมาดูอันดับที่ 4 กันก่อนนั่นคือพุดดิ้งเมล็ดเจียหลายคนอาจแปลกใจ แต่หากอายุเกิน 60 แล้วพุดดิ้งเมล็ดเจียคืออาหารที่ง่าย และมีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับเช้าในชีวิตประจำวันแม้จะเมล็ดเล็กแต่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก เมื่อนำไปแช่น้ำหรือนมพืชข้ามคืน จะได้พุดดิ้งเจลลี่ที่ช่วยบำรุงเซลล์ลึก และให้พลังงานต่อเนื่องเส้นใย และโอเมก้า-3คือพระเอกหลักแค่ 2 ช้อนโต๊ะให้ไฟเบอร์ 10 กรัม และโอเมก้า-3ต้านอักเสบ 4 กรัม ตัก 2 ช้อนโต๊ะ ทั้งนี้สำคัญสำหรับผู้สูงอายุใยอาหารละลายน้ำสูง ช่วยปรับความไวของอินซูลินได้ 39% ในผู้สูงอายุขณะที่การรับประทานโอเมก้า 3 เป็นประจำลดความเสี่ยงของการเสื่อมของกล้ามเนื้อได้ 30% ตามงานวิจัยตีพิมพ์ในวารสาร Nutrition Health and Aging นอกจากนี้เมล็ดเจียยับยั้งการย่อยทำให้น้ำตาลในเลือดค่อยๆเพิ่มขึ้นและคงที่เป็นเวลาหลายชั่วโมงไม่มีอาการมึนงงหรือพลังงานตกมีแต่ความแข็งแรงและความชัดเจนนอกจากนี้เนื้อเจลาตินช่วยส่งเสริมสุขภาพลำไส้โดยเลี้ยงแบคทีเรียที่ดีซึ่งเป็นปัจจัยที่มักถูกมองข้ามในการเสริมประสิทธิภาพระบบภูมิคุ้มกันและการดูดซึมสารอาหารในร่างกายผู้สูงอายุวิธีทำง่ายๆใส่เมล็ดเจีย2ช้อนโต๊ะลงในนมอัลมอนด์หรือกะทิครึ่งถ้วยแช่ในตู้เย็นข้ามคืน พอตื่นเช้าคะนึงคนกวนแล้วโรยหน้าด้วยซินนามอนหรือเบอร์รี่สักหยิบการทำแบบนี้ไม่ต้องปรุงสุกไม่ต้องเคี้ยวมาก และไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือดเป็นอาหารที่เสริมกล้ามเนื้อข้อเข่าและสมองอย่างอ่อนโยนโดยไม่เป็นภาระต่อระบบย่อยอาหารเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องการความแข็งแรงและความเรียบง่ายในตอนเช้า เพื่อไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและถูกใจกดไลค์ถ้าถูกใจจนถึงตอนนี้ ข้อ 3 น้ำผักสีแดงจากบีทรูทหรือเครื่องปั่นบีทรูโนบีทรูไม่ใช่อาหารเช้าทั่วไป แต่เมนูนี้ มีพลังพลิกโฉมการไหลเวียนการทำงานของกล้ามเนื้อและสมองในผู้สูงวัยอย่างมาก บีทรูมีไนเตรตตามธรรมชาติสูงร่างกายจะแปลงไนเตรตเป็นไนตริกออกไซด์ซึ่งช่วยขยายหลอดเลือด และเพิ่มการไหลเวียนนั่นสำคัญสำหรับผู้สูงอายุเพราะการไหลเวียนเลือดช้าลงเมื่ออายุมากขึ้นส่งผลให้การส่งผ่านฮอร์โมนแร่ธาตุและออกซิเจนช้าลงกล้ามเนื้อฟื้นตัวช้าสมองขาดพลังคุณรู้สึกอ่อนแรงง่วงและเหนื่อยแต่บีทรูช่วยพลิกฟื้นงานวิจัยในวารสาร Gerontology พบว่าผู้สูงวัยที่ดื่มน้ำบีทรูทุกเช้าเดินเร็วขึ้น 19% และกล้ามเนื้อได้รับออกซิเจนดีขึ้น 21% ขณะออกกำลังกายอีกงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเวกฟอเรสต์พบว่ามื้อเช้าบ่ นีตรูช่วยเพิ่มการทำงานของสมองในผู้สูงวัยภายในเวลาเพียง 4 วัน โดยเฉพาะบริเวณสมองส่วนหน้าซึ่งควบคุมความจำและการตัดสินใจ นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่วัดได้นอกจากนี้ ไม่จำเป็นต้องกินบีทรูทดิบร่างกาย ยังได้รับไนเตรตจากสมูทตี้บีทรูง่ายๆผสมบีทรูทสุกครึ่งถ้วยน้ำและบีบน้ำมะนาว ถ้าดื่มก่อนทำกิจกรรม 3060 นาที คุณจะรู้สึกถึงพลัง และความทนทาน ชงผสมเบอร์รี่หรือกล้วยเพิ่มกลิ่นหอม และรสหวาน โดยไม่เสียสุขภาพ เริ่มที่มื้อเช้าการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ช่วยให้ผู้สูงวัยรู้สึกกระฉับกระเฉงเคลื่อนไหวคล่องตัวและรักษาเส้นใยกล้ามเนื้อได้นานขึ้น ข้อ 2 ไข่จากไก่ปล่อยเลี้ยงบนทุ่ง Free Range ถูกมองผิดบ่อยครั้งแต่การวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่ามีประโยชน์ โดยเฉพาะผู้สูงวัยไข่เลี้ยงทุ่งนับเป็นหนึ่งในอาหารเช้าที่ครบสารอาหารเช่นไขมันดีโปรตีนคู่คุณภาพ และวิตามินต่างๆ เช่นโคลีน ซีลีเนียม วิตามิน B12 และ D ซึ่งจำเป็นต่อความจำการเผาผลาญและกล้ามเนื้อที่เสื่อมตามวัยไข่ใหญ่1ฟองมีโปรตีนดูดซึมได้ประมาณ 6 กรัม ซึ่งสำคัญ โดยเฉพาะหลังอายุ 60 งานวิจัยใน American Journal of Clinical Nutrition ระบุว่าผู้สูงวัยที่กินโปรตีนอย่างน้อย 25 กรัมในมื้อเช้า มีมวลกล้ามเนื้อคงอยู่มากกว่าถึง 45% เมื่อเทียบกับคนที่กินคาร์โบไฮเดรตเริ่มวัน ไม่ใช่แค่โปรตีนโคลีนในไข่ช่วยรักษาสุขภาพระบบประสาทและปกป้องสมอง จากการฝ่อลงตามวัยไข่เลี้ยงทุ่ง ยังมีระดับวิตามินดีและโอเมก้า 3 สูงกว่าไข่ทั่วไป ซึ่งส่งผลดีต่อความแข็งแรงของกระดูก และลดการอักเสบวิธีปรุงควรหลีกเลี่ยงน้ำมันที่ก่อการอักเสบ เช่นน้ำมันพืช หรือน้ำมันคาโนล่าให้ต้มลวกต้มแบบไข่ลวกหรือทอดในจากโคนมเลี้ยงหญ้า หรือใช้น้ำมันมะกอกปรุงแบบง่ายไม่เหนียว และยังคงคุณค่าทางโภชนาการ แน่นอนค่ะนี่คือคำแปลเป็นภาษาไทย โดยรักษาจำนวนอักษรใกล้เคียงกับต้นฉบับ และปรับให้เหมาะสมกับบริบทวัฒนธรรม การใช้คำสถานที่และหน่วยวัดในประเทศไทย พร้อมเปลี่ยนชื่อตัวละครให้เป็นชื่อไทยตามคำขอ ในย่อหน้านี้ไม่มีชื่อตัวละครเฉพาะชื่อดังจึงไม่ได้เปลี่ยนชื่อใดๆเศร้า นอกจากนี้ไข่ยังปลอดภัยอร่อย และนุ่มเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการเคี้ยวหรือกลืนอาหาร ไม่กี่อย่างที่มีประสิทธิภาพ และปรับเปลี่ยนได้ดีเท่าอาหารนี้สำหรับผู้สูงอายุที่พยายามฟื้นฟูความแข็งแรงรักษาความทรงจำและแก่ชราอย่างมั่นคงมันไม่ใช่แค่สำหรับมื้อเช้าเท่านั้นแต่มันคือหลักฐานของสุขภาพในระยะยาวอันดับแรกอาหารเช้าที่สำคัญที่สุดที่ผู้สูงอายุควรกินทุกวันคือบลูเบอร์รี่ป่าไม่ใช่บลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ฉ่ำน้ำที่ใส่มาในถาดพลาสติก เราหมายถึงบลูเบอร์รี่ป่าที่มีขนาดเล็กสีเข้มและเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและสารที่ช่วยเสริมสมองลูกเบอร์รี่เหล่านี้มีมากกว่าแค่น้ำตาลเป็นเหมือนยาสำหรับระบบเผาผลาญความจำและกล้ามเนื้อ บลูเบอร์รี่ป่ามีสารแอนโทไซยานินเข้มข้นซึ่งเป็นกลุ่มสารพืชที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถลดย้อนกลับความเครียดจากอนุมูลอิสระลดการอักเสบและซ่อมแซมเนื้อเยื่อสมองที่แก่ชราผู้สูงอายุที่กินบลูเบอร์รี่ป่าวันละ1ถ้วยพบว่าความจำและสมาธิพัฒนาอย่างชัดเจนหลังจาก 90 วัน ตามงานวิจัยใหม่ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients พบว่าสัญญาณการอักเสบลดลงถึง 52% ในผู้สูงอายุที่กินบลูเบอร์รี่ป่าเป็นประจำอีกงานวิจัยหนึ่งในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition ก็ยืนยันผลนี้ นี่คือสถิติที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งเกินกว่าการเป็นแค่สารต้านอนุมูลอิสระนอกจากนี้บลูเบอร์รี่เหล่านี้ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังกล้ามเนื้อและสมอง ซึ่งช่วยเพิ่มพลังงานการประสานงานและการฟื้นฟูร่างกายหลังออกกำลังกาย ผู้สูงอายุจะได้ประโยชน์จากการมีอิสรภาพนานขึ้น สมรรถภาพสมองดีขึ้น และลดการล้มลงเคล็ดลับคือควรใช้บลูเบอร์รี่ป่าที่สด หรือแช่แข็งไม่ใช่บลูเบอร์รี่ที่ปลูกในฟาร์ม ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าบลูเบอร์รี่ป่าจะมีสีเข้มกว่าเล็กกว่า และมีสารเคมีออกฤทธิ์มากกว่าคุณสามารถผสมกับโยเกิร์ตกรีกธรรมดาใส่ในพุดดิ้งมันเชียหรือปั่นรวมในสมูทตี้ ผลลัพธ์จะลึกซึ้งกว่ารสชาติ โดยไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นมันบำรุงสมองเสริมพลังกล้ามเนื้อ และปกป้องเซลล์ของคุณนี่คือการเปลี่ยนแปลงมื้อเช้าที่คุณควรทำในปีนี้เพราะไม่มีอะไรมีประสิทธิภาพเท่ากับการกินบลูเบอร์ป่าหยิบหนึ่งในตอนเช้าสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุด ความจริงชัดเจนแล้วว่ามื้อเช้าสามารถทำลายหรือเสริมสร้างร่างกายของคุณได้และผลลัพธ์จะเห็นได้ชัดสำหรับผู้สูงอายุอาหารที่เหมาะสม เช่นซีเรียลแปรรูปโยเกิร์ตหวานโอตมีนสำเร็จรูป และขนมปังขาวทามาการีน ไม่ใช่แค่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น แต่ยังทำให้ร่างกายอักเสบ ทำให้ปวดข้อกล้ามเนื้ออ่อนแอ และค่อยๆสูญเสียอิสรภาพและความแข็งแรงของคุณ แต่คุณไม่จำเป็นต้องปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นพุดดิ้งเชียสมูทตี้บีทรูทไข่ จากไก่เลี้ยงปล่อย และบลูเบอร์รี่ป่าคืออาหารบางอย่างที่ช่วยฟื้นฟูความเสียหายสนับสนุนการฟื้นตัวและให้สารอาหารที่ร่างกายต้องการเพื่อคงความแข็งแรงเสถียรภาพและความเฉียบแหลมไปจนถึงวัย 70 80 ปีและต่อไป จบแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้และแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพตัวเองในวัยชราอย่างชาญฉลาด หลังจากที่ได้รับฟังเกี่ยวกับอาหารต่างไม่ว่าจะเป็นไข่บลูเบอร์รี่ป่าเมล็ดเชียหรือการเลือกอาหารเช้าที่เหมาะสมกับร่างกายของเราทุกคำแนะนำในคลิปนี้ถูกคัดสรรมาเพื่อช่วยให้ผู้สูงอายุทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ความจำดีและใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจยาวนานขึ้น เราอยากรู้ว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้างมีสิ่งไหนที่คุณคิดว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองบ้างหรืออาหารเมนูใดที่คุณอยากลองเปลี่ยนแปลงในมื้อเช้าครั้งถัดไป กรุณาเขียนความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะเสียงของทุกคนมีความหมาย และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ชมท่านอื่นด้วยเช่นกัน และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos ของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่จะช่วยให้ทุกคนใช้ชีวิตวัยเกษียณอย่างฉลาดและมีความสุข ขอบคุณที่ติดตามรับชม และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีและรอยยิ้มสดใส ในทุกๆวันค่ะแล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ